สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องก้อย Good Sure Glass สาขากาญจนาเหมือนเคยนะคะ น้องก้อยจะพามาชมรถคันนี้เป็น Mazda 2 ติดฟิล์ม V-Kool อีกแล้วค่ะ คุณลูกค้าคนนี้เป็นลูกค้าเก่าที่เคยติดตั้ง V-Kool ไปแล้ว คุณลูกค้ามีความมั่นใจที่ใช้แบรนด์นี้นะคะ เดี๋ยวน้องก้อยจะพาชมว่าฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์มรุ่นไหนนะคะ ฟิล์มรุ่นนี้เป็นฟิล์ม Stature หรือว่าดั้งเดิมเป็น Eco รหัสที่ลูกค้าเลือกใช้คือ X40 ตัวนี้ความเข้มอยู่ประมาณ 40%แสงสามารถส่องผ่านได้ประมาณ 39 กัน UV 99 นะคะ แล้วก็เป็นการซ้อนความร้อนประมาณ 85 และก็ลดความร้อนรวมอยู่ที่ 59 ค่ะ เดี๋ยวก็จะพาชมสีจากภายนอกรถก่อน เดี๋ยวพามาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวก้อยพามาชมภายในรถกันนะคะ คุณลูกค้าเลือกเป็นติดฟิล์มแพ็กเกจ Stature หรือว่า Eco รหัสที่ลูกค้าเลือกใช้คือ X40 ทั้งคัน บานหน้าเต็มแล้วก็รอบคันนะคะ คุณลูกค้าเน้นฟิล์มใสขับขี่สบาย ทั้งกลางคืนและก็กลางวัน รถคันนี้คุณลูกค้าใช้เดินทางค่อนข้างเยอะ ระหว่างประเทศด้วย แล้วก็ภายในประเทศคุณลูกค้าเลยเน้นการขับขี่เป็นหลักนะคะ คุณลูกค้าจึงเลือกเน้นติดฟิล์มประมาณ 40%รหัสที่ลูกค้าเลือกก็คือ X40 ลูกค้าท่านใดสนใจติดฟิล์ม V-Kool แท้ พร้อมบัตรรับประกันฟิล์ม คุณลูกค้าสามารถติดต่อที่ Good Sure Glass สาขากาญจนาได้เลยนะคะ น้องก้อยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จะมารีวิวให้ดูเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ